เมื่อวานมีโยมมาถวายสังฆทานเขามาถวายสังฆทานเขาถามเรื่องวันแม่จะทักบาทไหมยูมาจากดึงชัยขนาดหนึ่งนะแล้มันรู้จักกับตานะตาแนนามเมาเงี้ยพวกลูกหลานไม่พร้อมไม่พันนั่งน,นี่เขามาก็าไม่เคยมาก็สี่ห้าคน มีเขาไปทำบุญอยู่วัดแพรธรรมรามประจำอะบอกว่าโยมโยมอะไรตัวเล็กๆบ้านเราเนี่ก็ไปซื้อของก็คุยกันคขยแนะนำให้มาที่นี่นอ,นนอืม,มอเ,ลเลื่ด่าเริ่มหาคนเป็นเลยอืมใช่ได้ได้เริ่มได้อันิีงสงบุญก็ออกคีนนิดนิดหละ ก็ก็อย่างนี้แต่คนถ้าบุญผุสลมันถึงระดับหนึ่งก็จะทำให้เกิดจิตน้มเอียอมทิตจริงจริงมันมันคนที่ไม่เคยมันยากจริงนะยากแต่ถ้าคนที่เคยแล้วก็ง่ายดูนาที่ว่าเราเกิดมาแต่เราพบแต่ชาติถ้าเราไม่สร้างทางเอาไว้นี้ มันไม่มองเห็นทางเดินไม่ได้แต่ถ้าได้สร้างทางไว้ก่อนเนี่ยมองไปทางก็ลงนั่นเองการที่เราทํากิจกรรมเรื่องทางศาสนาเนี่ยมันเกิดการเริ่มสร้างทางให้คนนะชาตินี้เข้ามาเขาไม่เห็นแสงเดินแสงตะวันพอเขาเริ่มมาเห็นมันก็เริ่มเกิดกุศลจิตพอไปครั้งต่อไปในเรื่องอะไรดีๆเนี่ยมันก็จะรับง่ายขึ้นนะก็พูดถึง บอกเขามาวันวันวันเกิดเนี่ยมันมีอสองวันสองวันเกิดมันเกิดทางกายแล้วมันจะเกิดทางจิตมันเกิดทางกายเนี่ยมันเราได้ชีวิตจากท้องแม่มามันเกิดทางใจหมายถึงการที่เราได้ชีวิตของเราเองเกิดทางใจนีกัดเกิดทางกายเนี่ยมัน มันเกิดไก่มันไข่ออกมาเนะี่ยซึ่งไม่แน่ว่าแม่มันจะกกเจ้า <c oughs> <c oughs> ของไก่เนี่ยเขาจะให้เป็นแบบไหนบางเจ้าของก็ต้องการก,กุกออกมาเป็นลูกไก่ใช่ไหมบางเจ้าของเขาก็เลี้ยงไว้กินไข่ส่วนใหญ่เป็นไงเขาเลี้ยงไว้กินไข่ส่วนใหญ่ใช่ไหมแม่นก็ถูกต้มไปทุกพ่อทุกชาติเกิดมาชาติไหนก็ถูกต้มหมดแล้วนาะวั้นีลย พราะนั้นพวกที่ไม่มีวาสนาได้มาเกิดคนก็คือหมายความว่าต้องรอไปเรื่อยๆแหละเราเที่ยวนี้เขาเกิดไข่ออกมาที่นี่เขารังเนี่ยเขาก็ไปต้มอีกรังต่อไปก็ต้มอีกรังต่อไปเอาแม่เอาเอารังนี้ไว้ก่อนหน้าให้มันเกิดลูกเพิ่งจะได้เกิดอะไรนั้นนั่นนะเกิดมาที่ไรเขาก็เป็นเรืวอว่าแทงบาง เกิดมาแด้ะไรก็เขารีดออกบังเกิดมาไท้อะไรก็เกิดมาแล้วก็ตายบงางอะไรพวกนี้เกิดมาแล้วก็ไม่ได้พบาศาสนาวัดวาอารามบังประเพจนั้นขาเรว่กมันเกิดมาแล้วมาได้แม่ไม่กกก็ไม่มีโอกาสที่มาเกิดทางใจอะไรทีนี้ทั้งใหญ่เกิดครั้งเดียวแต่คนที่กกกนี่หมายถึงว่าเกิดมาแล้วเราได้แม่คุณใหม่ แม,แม่แม่ทางกายนี่เขาไทำหน้าที่แม่เท่านั้นนะแล่แม่คนใหม่เนี่ยหมายถึงว่าแม่ทางกายก็มีส่วนชุนบางคนเนี่ยแนะนําให้ลูกเข้าวัดมือพาลูกเข้าวัดตักบาตรฟังธรรมอะไรเนี่ยแม่อย่างนี้ก็เรียกว่าเริ่มเริ่ม,มพาไปหากินน่ะพาไปหากินเสร็จแล้วพอเริ่มกกหมายถึงว่าเรามีแม่ตัวใหม่มีสติ มีสัมปชัญญะมีความเพียรมีปัญญาอันนี้เหมือนไก่ตัวใหม่ที่เป็นแม่ไก่ตัวใหม่สติเสม,มือนแม่แล้วเวลาทนต่อการกบเพื่อให้ไข่ทนต่อการกบลงมือทําความเพียรแล้วก็รักษาใจให้อยู่กับปัจจุบันและการรักษาจิตให้อยู่กับปัจจุบันเหมือนกับการกบไข่เช่นเราเก็บอารมณ์เนี่ยเหมือนการกบไข่ละซึ่งถ้า ธรรมชาติของไก่เนี่ยถ้าหากว่ามันขยันกกอุณหภูมิมันก็จะร้อนต่อเนื่องโอกาสที่ไข่จะกลายเป็นตัวก็ไวขึ้นนะฮะทีนี้ไก่บางแม่มันไม่ขยนันใช่ั้ยกกนิดหนึ่งมันก็ไปหายกินกกนิดก็ไปหายกินไก่ไข่ลังหนึ่งบางทีออกไม่กี่ลูกบางทีไม่ออกเลยนะะเพราะว่ามันความร้อนมันไม่พอ ในื่อที่การอบรมทางจิตวิญญาณก็เหมือนกันบางคนเจ้าของร่างนี้ก็ขยันกุกขยันละใช้คาว่าสํารวมระวังสํารวมระวังรักษาให้ใจเนี่ยอยู่ในบริเวณของกายตลอดที่ไอไก่บางลังเนี่ยลูกไหนสมมตินไข่เยอะนะลูกไหนที่มันกกในลูกไหนมันออกข้างๆเนี่ยมันจะออกช้า ตรงไหนที่อยู่ตรงกลางอกองแม่เนี่ยมันจะออกไวหรือบางทีไอ้ลูกข,ข้างๆเนี่ยมันจะไม่ออกเลยเป็นไข่เสียไข่นี่ไปเลยเพราะอะไรเพราะความร้อนอุณหภูมิที่ก,กนะุกเนี่ยมันมันไม่พอมันออกข้างอันนี้สาเหตุว่ามันออกไม่หมดนะเพราะฉะนั้นต่หลังมาเขาก็ไม่ให้แม่ไก่ก,กุกเขาเข้าไปใส่ตู้อบได้อุณหภูมิใส่เข้าไปเท่าไหร่ก็ออกมาเท่านั้นเลยนะในทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยเหมือนกันนะ ในการที่เราตะล่อมใจให้อยู่ในกายในใจในกายตลอดเวลานี่ส่วนใหญ่ก็จะแปลงสัญชตาตญาณเหมือนไข่พอ,อสติสมิญคอยดูแลกก,กอยู่ศูนย์กลางในกายเนี่ยไม่ให้จิตมันออกไปข้างนอกบ่อยไอ้ตัวนั้นตัวสัญชตาตญาณนั้นก็ถูกแปลงเป็นปัญญาไปเรื่อยๆเ,เหมือนกับไข่ถูกแปลงเป็นไก่ไปเรื่อยๆ จนได้ระดับหนึ่งจนกระทั่งว่าปัญญาข้างในมันเติบโตเต็มที่แล้วมันก็ทําลายอวิชชาคือเปลือกไข่ออกมาเปลือกไข่ก็ถูกเปลือกไข่ก็ถูกความร้อนันอบมานานขณะที่เราเพียนเนี่ยตัวรู้ไอตัวไม่รู้เนี่ยมันเหมือนอวิชชานี่ยมันก็ล่มล่มเปราะบางไปเรื่อยๆมันมันทำลายง่ายไอตัวปัญญาพุทธปัญญาที่มันอยู่ข้างในไข่เนี่ยมันค่อยเจาะออกมา จกนกระทั่งเป็นตัวพุทธ,ธเองไข่ก็แปลงสภาพเป็นไก่ได้ทั้งตัวเลยนะน,นี่คือสัญชตาตญาณแปลงเป็นปัญญาภูที่ปัญญาแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ค่อยรักษาจิตอยู่กับปัจจุบันจิตออกไปนน้นบ้างจิตออกไปนี้บ้างเราไม่ค่อยตะล่อมเข้ามาเนี่ยก็เหม,มือนไก่บางลังที่มันมันไข่เยอะแล้วก็ไข่มันกระเทนกระายออกข้างนอก ข้างมันนะ่มันก็ไม่ค่อยเขีย่ยเข้ามาไก่บางแม่มันฉลาดนะมันค่อยเขีย่ยตะลมไข่เข้ามาเข้ามาเรื่อยๆไก่ไข่มันก็ออกเกือบหมดนะมีก้าลูกซิวกออกเกือบหมดบางตัวออกครึ่งหลังบางตัวออกเจ็ดแปดลูกลตัวไหนที่ที่ฟักแล้วได้ได้ครึ่งเสียครึ่งเนี่ยเตรียมตัวลงหม้อแกงแลวทีนี้ เจ้าของโอ้ไก่ที่มันกกไข่ไม่ดีแม่มันเนี่ยเอาไปแกงแค่สูนนแล้ไก่แม่ไหนที่มันรู้สึกโอ้เก้าลูกสิบลูกออกเกือบหมดเกือบหมดนี่นะเป็นไข่เน่าไข่เสียบ้างก็ลูกสองลูกก็โอเคอันนี้ก็เขาก็าาเก็บเอาไว้มันเดือนนะถ้าหากว่าเรารักษาใจสมมันไข่ไว้ในปัจจุบันที่เป็นอ้อมอกของแม่ไก่คือสติสัมยายเนี่ย ได้รับความอบอุ่นต่อเนื่งตลอดเนี่ยมันก็แปลงเป็นสันญชาตญาณเป็นปัญญาได้เกือบหมดใช่ไหมแต่ที่แปลงได้ไม่หมดเขาเรียกว่าเป็นอาสวะอาสวะกี่เดอนยังเหลือเหมือนไข่ที่มันเหลือรังอะแปลงยากแล้วทีนี้มันจะกลายเป็นไข่ห้วน,ขนไข่เน่ปเป็นตัวแล้ว <laughs> พวกนี้ก็จะไม่ถึงกระหันแค่เป็นโสดาากินาคานาคาเพราะอาสวะมันเหลือ แต่บางกำลังนั้นมันออกจนหมดเลยนะมีใช่ไหมอืมบางคนออกทุกตัวเลยอันนี้ก็มีนั่นหมายถึงว่าถ้าเป็นการปฏริบัติกรรมฐานบางคนเนี่ยไปจนถึงที่สุดเลยปแปลงสัญชาติญาณเป็นเป็นปัญญาได้หมดเลยไม่เหลือให้เป็นอสะวะก็บรรลุธรรมสูงสุดเป็นพระอรหันต์ได้คือหลักการอันเดียวกันเลยเนี่ยมาพิจารณาดูดังนั้นเองเราจึง เข้าใจหลักการอันนี้แล้วเนี่ย,ายการทําความเพียรพอเราเข้าใจหลักการอันนี้ปั๊บเนี่ยไม่มีใครมาต้องกระตุน้นหรือมาบอกมาสอนเราเลยเราจะหาวิธีทาให้ให้มันถูกต้องเราให้มากที่สุดอะตรงเนี้ยพอมันเกิดปัญญาเองแล้วนี่ความเพียรมันจะกลายเป็นปัญญาแต่เมื่อไหรความความเพียรกลายเป็นปัญญาปั๊บนี่มันก็จะเพียรได้เยอะกว่าธรรมดาแต่เพียรได้เยอะกว่าหมายความว่าเมื่อก่อนมันฝืนมันฝืนเพราะยังไม่เห็นอันนี้สงชัดเจนใช่ไหมว่ามันจะเป็นอะไร แต่พอมันเห็นในสิงชัดเจนปั๊บเนี่ยจับอะไรไม่นจะเป็นเพียนหมดเลยทีเนี้ยมันลายเจ็บหมดเลยคนเนี้ยแน่นอนจะต้องไขออกหมดแลนะ้วอาสวะไม่เหลือก็เรื่องนี้มาถึงบอกว่าตั้งสำนักต่างๆที่พยาบยางครับขับเกณฑ์ให้ทำถ้าเขาไม่เกิดปัญญาเนี่ยเรียกว่าเสียของเลยนะเขาไม่เกิดศรัทธาหรือปัญญานี่เสียของเลยนะ นั่นเองจึงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนว่าทําไมมาจึงไม่ทําระเบียบขึ้นคาดบังคับให้เขารีดไปบางทีมันมันได้มากกว่าเสียสมมติว่าไข่เนี่ยมันแทนที่ศักสอาทิตย์หรือเสียอาทิตย์มันกกออกที่เราไปบังคับให้แม่ไก่พออ่านอาทิตย์สองอาทิตย์ให้แม่ไก่กบบังคับมันไม่ได้ใช่ไหมแต่แม่ไก่มันจะรู้ของมันเองว่าถึงตอนไหนมันถึงมันถึงจะกกใช่ไหม ที่ไข่มันยังไม่หมดไม,ไม่กกจนรู้กระทั่งว่ามันรู้ว่าไข่ออกมาหมดแล้วมันก็จะกกที่คนบางคนมันยังไม่พร้อมนะมันไม่พร้อมมันมีความคิดความบางังความอยากไปข้างหน้าอยู่ที่มาปฏิบัตินี่ไม่ใช่มาเอารดกิเลสหรือเอามอกผลิพันนะมาเพื่อแก้ปัญหาอะไรบางอย่างที่มันค้างอยู่ในใจใช่ไหมก็ไม่ได้ต้องการว่าจะออกมาจากวิชาหรอกแต่เพื่อที่จะใช้ แก้ปัญหาเรื่องนั้นให้มันผ่านอะไรนองประเภทนี้มีเยอะนะมีเยอะสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าเห็นคนหนุ่มสาวเข้ามาปฏิบัติธรรมทั้งคนทั้งใจทาเยอะแต่ท่านตรวจดูแล้วว่าแต่และหนุ่มสาวเนี่ยที่เข้ามาปฏิบัติมันไม่มีเป้าหมายเพื่อไปมอบผลนิพพานสักคนเป้าหมายคนนี้ว่าจะได้ลูกที่ดีคนนี้ปรารถนาจะได้แฟนที่ดีคนนี้จะได้ปรารถนาว่าจะได้ทรัพย์ที่ดี มันนี้ปาถนาว่าจะไปเกิดในสถานที่ดีเนีรเนี่ยพระเจ้ากฤธาบ่กพวกเธอนี่มาปฏิบัตินีไม่มีใครต้องการวิวัตตะเลยนะมีต้องการวัตระเท่านั้นเลยอต้องการจะเป็นว่ายใจเกิดอีกแต่เว็นแค่เกิดในทางดีคือต้องการแต่สวรรค์ไม่มีใครต้องการนิพพานเลยอย่างนี้มีประโยชน์น้อยท่านว่าต้องการนิพพานไว้ก่อนไอ้สวรรค์มาได้แน่นอนอยู่แล้วถ้าเราต้องการสวรรค์เนี่ยบางทีไม่เต็มที่ ตกจากสวรรค์ก็กลายเป็นนกโลกเลยแต่เธอหวังนิพพานไว้ก่อนถ้าตกจากนิพพานก็มาติดที่สวรรค์นะอันนี้ก็เป็นชอยดีๆดีังนั้นเองเรื่องของความเป็นแม่เนี่ยก็เลยต้องให้ครบรท,ทั้งทางกายทั้งใจกายก่อนเป็นแม่ทางกายทีนี้มันมีอีกระดับหนึ่งนะว่าโคธิปัญญากับ ตัวโลเียปัญญาเนี่ยปัญญามีสองระดับเพราะโลเียปัญญาปัญญาในฝ่ายที่เกี่ยวกับการเขาเรียกว่าบริหารเลิกับปัญญาปัญญาเกี่ยวกับธรรมะหากินประกอบอาชีพเรียนหนังสือเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้มีสติปัญญาเรื่องวัตถุทั้งหลายเนี่ยอันนี้ปัญญาที่เป็นโลเียปัญญาที่เกี่ยวข้องในรูปอยู่พัฒนาปัญญาระดับนี้เพื่อให้ได้ตอบสนองความอยากตนเอง อันนี้เขาเรียกโลคิยาปัญญาปัญญาระดับนี้ก็ถ้ามีอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีในตระกูลที่ดีในมิตรสหายที่ดีเขาเขาจะไปในทางดีส,งส่งเสริมเข้าไปทางดีแต่ก็ยังไม่พ้นทุกข์นะทีนี้ถ้าเขามีปัญญาแบบโลคิยาปัญญาถ้าหากว่าได้มิตรสหายไม่ดีได้สิ่งแวดล้อมไม่ดีได้ครอบครัวไม่ดีพ่อแม่ไม่ดีเนี่ยปัญญาแบบนี้ก็จะเสื่อมไปทางอัอบอายภูมิเลย ลงลึกน,นะนั้นปัญญาทางโลกก็จะมีสองระดับระดับที่เป็นบุญเป็นกุศลหรืออกุศลนะระดับที่เป็นกุศลก็คือจะนําไปสู่สติปัญญานะี่จะนําไปสู่บุญวาสนาการทํามหากินีดีฐานนหาักฐานที่ดีมีสนาทางสังคมมีทรัพย์สินสมบัติอะไรที่เขาบางคนเป็นเศรษฐีใจบุญยางเงน,นะเขาก็มีสติปัญญา มาดีแล้วก็ได้สิ่งแวดล้อมดีได้เพื่อนมิตรด,ดีได้สหายดีได้ชาติกุลมาดีพวกนี้ก็ก็จะมีโอกาสได้มาสร้างตัวปัญญาที่เป็นโลกุตระละลนะหรือบางคนใช้ไอ้โลกิยะปัญญาจนกระทั่งว่ามันเกิดทุกข์อย่างแสนสาหัสแล้วเขาไปเจอกัริยาณมิตเขาตีกลับเข้ามาก็ามาสร้างโลกุตระปัญญาอย่างนี้ก็มีนะ เราะฉะนั้นจะเห็นว่าเงื่อนไขทางทางโลกนี่มันค่อนข้างซับซ้อนมากบางคนมาถามจะมาว่าเฮ้เขาเขา,เขาก็ทาไม่ค่อยดีมาตลอดแต่ทําไมเขาทํามาหากินฐานน่าหลักฐานทำไมเขาดีขึ้นแต่อีกคนหนึ่งเขาวัดเขาว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าทํามาหากินทําไมอาจจะขาดขัดสนนี่เนี่ยก็ทําให้คนดังเลยใช่ไหมว่าเอะมันยังไงนี่เขาก็มองชั้นเดียวไงมองชั้นที่เป็นปัจจุบัน แต่อดีตเขาไม่ได้มองเขาไม่รู้ที่จะมองว่าคนคนนี้ที่เขาไม่ทําดีบ้างชั่วบ้างหรือทําชั่วเป็นส่วนใหญ่แต่ทําไมดูเขาก้าวหน้าก็เพราะในอดีตเขาเคยสร้างสมในสิ่งที่ดีๆมาก่อนที่นี่เราเกิดมปัจจุบันปั๊บเนี่ยเข้ามาได้สิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีได้มิสหายที่ไม่ดีเขาก็เลยยังทําในสิ่งที่เป็นอกุศลแต่คนที่เขา ทำมาหากินแล้วทําอะไรแล้วเกิดความร่ํารวยได้เงินได้ทองมาเพราะเป็นผลกุศลที่เขาเคยทําเป็นบุญมา,มาก่อนเพิ่งให้ผลมันยังไม่หมดผลบุญตัวนั้นตัวน,นั้นผลบาปที่เขาทำปัจจุบันก็ยังไม่ให้ผลในส่วนใหญ่พวกที่เป็นอย่างนี้พวกอย่าพูถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็ตกอะใช่ไหมพวกนี้พอตก้ะทีมันก็จะยาวเลยแหละหมายถึงว่าเกิดพอไปถึงจุดหนึ่งธุรกิจล้มละลายบ้างถูกโกงบ้างหรือป่วยกระดัาานหันเป็นโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็เกิดกฎหมายเอาผิดอะไรขึ้นมาเนี่ยที่มันจะย้อนหลังหมดเลยเพราะฉนั้นทรัพย์สมบัติได้มาเพราะบุญเก่าก็หมดเพราะว่าไม่ได้สร้างบุญใหม่แต่บางคนที่ทําดีบางชั่วบางสลับบางคนก็เศรษฐีที่ทําบุญเอาหน้าอย่างเงี้ยดูเหมือนว่าเขาใจบุญนะแต่ว่าเขาต้องการที่จะรักษาสถานาภาพอันนี้ก็ยังขึ้นกลางๆขึ้น,น,น,นลงๆพวกเนี้ย บางทีขึ้นบางทีลงไปอย่างเงี้ยอ่างพระเพทที่ไม่เข้าวัดไม่ฟังธรรมไม่รักษาศีลได้มาลูกเดียวเสร็ครับหรือเ,เวลาลงมันก็ดิ่งไปเงี้ยเลยนคนเข้าวัดบ้างทําดีบ้างทําบุญบ้างทาชั่วบ้างสลับกันไปขึ้นขึ้น,นลงลงะนะเพราะฉะนั้นอันนี้มันมันเป็นสิ่งละเอียดอ่อนบางทีเราชี้แจงเขาเนะี่ยเขาไม่สามารถจะเข้าใจได้เพราะนั้นมีทางเดียวก็คือต้องฝึกให้เขาเกิดปัญญาก่อน เมื่อเขาเกิดศรัทธาและปัญญาที่ถูกต้องปับ๊บเขาก็จะไปเห็นความจริงเหล่านี้ได้ตัวเองเขาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยที่ไม่ต้องอไปบอกรายละเอียดบางทีรายละเอียดของแต่ละคนไม่มีใครรู้กันนะนอกจากตัวเราเองเพราะฉะนั้นเราก็จะดูตัวเองว่าผลบุญผล, н, ผลกรรมวิบากที่เราสร้างมามันสนองแบบไหนเนี่ยาจะรู้ของเราเองแล้วก็จะจดจาได้เองว่าเราในชื่อนี้เราทําอะไรมาที่ ดีบ้างที่ไม่ดีบ้างเนี่ยมันจะบันทึกใช่ไหมสัญญาตอนนั้นเขาเรียกว่าให้ยุงพยาบาลบันทึกบันทึกใส่แผ่นทองคําสาหรับคนดีถ้าคนที่ทําไม่ดีก็บันทึกใส่หนังมา้าอะไรพวกนีนน้ที่เขาหากกันนั่นแหละบันทึกไปกหมายความจิตของเราเนี่ยยุงพยาบาลคือจิตของเราเนี่ยคือรักษาความเชื่อมตรง ของกรรมเนี่ยยูดีธรรมคือจิตของเราที่มันเก็บซ่อนในสิ่งที่ดีเอาไว้กับสิ่งที่ไม่ดีเอาไว้มันก็จะมีสองบัญชีบัญชีที่ดีหมายว่าบันทึกในสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นบัญชีที่อีกอันหนึ่งบัญชีที่บันทึกสิ่งเสียไว้แต่จิตทั้งสองอย่างก็จะขึ้นมาทําหน้าที่ของมันนะบมงครั้งสติสุญญาเริ่มลดปัญญาเริ่มทางมันดีเริ่มลดตัวนั้นก็จะปูดขึ้นมาใช่ไหม ครั้งสติสัมยาดีปัญญาที่ดีฝ่ายธรรมะเข้มแข็งไอ้ตัวนั้นก็จะถูกกดลงไปแต่เมื่อใดเราทำดีจตเป็นกุศลทำจีเป็นสมาธิอในฝ่ายดีก็โผล่ขึ้นมาฝ่ายไม่ดีก็หลบลงไปก็สลับกันอยู่อย่างเงี้ยบางคนเลยสุขบ้างทุกบ้างอแล้วก็บางคนก็ปฏิบัติไปก็ยังทุกอยู่ยังมีปัญหาอยู่ ก็ไอสิ่งที่ทำเนี่ยมันยังน้อยอยู่หรือไม่ไม,ไม่ไม่ถูกต้องนี่นะไอสิ่งที่ไม่ดีที่เคยทํามาในอาดีตมันก็ยังโผล่ขึ้นมาให้เห็นอยู่บางครั้งหรือบางคนทําแย่มาในอดีตเยอะๆเนี่ยแต่พอรู้จักทางออกปั๊บเนี่ยทำเต็มที่เลยนะ,จะเจริญสติจเจริญสมาธิปัญญาอย่างเดียวอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมไม่ยุ่งเลยทีนี้ัวนั้นก็จะลดต่ําหมดไปเรื่อย ไอตัวที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยนะ,ะมันก็จะหนีไปหายไปเหมือนกับเมื่อก่อนเราทําไม่ดีเนี่ยมันก็ยาพิษหรือเกลือเค็มนเนี้ยนะแต่พอมาเจอในสิ่งที่ดีแล้วเข้าใจถูกแล้วเนี่ยมันมันรีบเพิ่มเพิ่มน้ําป่าเข้าไปสมมติยาพิษมันหยดหนึ่งอ่งเนี้ยเพิ่มน้ําปลาไปเป็นถังหนึ่งหรือเทน้าป่าไปแทงหนึ่งอย่างี้ยนะยาพิษก็หมดสภาพเหมือนกัน กินน้นํามันก็ไม่เป็นพิษละดีแถมแถมเป็นยาสิพวกน้ำหมักทั้งหลายกลายเป็นยาเนะี่ยนของมีพิษเนี่ยถ้ามันจานวนน้อยมันกลายเป็นยานะถ้าจํานวนมากมันกลายยาพิษไงเพราะนั้นมันจึงมีทั้งอของที่เป็นพิษเป็นภัยปนเข้าไปด้วยนะอย่างพริกเกลือเนี่ยใช่ไหมถ้าจํานวนมาก,ม,ม,ากมันทั้งผิดทั้งเค็มใช่ไหมแต่จํานวนมันน้อยมันทําให้แกงอร่อยอะ <c oughs> ใอส่โอดีนหลักการเดียวกันแล้วยาเคมีทั้งหลายเนี่ยถ้ามัน ใส่อันาตาสนในพุทีมันกลายเป็นยารักษาใช่ไหมแต่ส่วนกินเข้าไปเยอะๆอยาแก,ก้ปวดกลายเป็นยาอะ,อะไรทาลายคนฆ่าตัวตายที่กินเยอะๆนะอันเดียวกันหลักการนันะเดียบุญบากปก็เช่นเดียวกันดังนั้นก็จึงอยากจะให้เข้าใจหลักการนี้เราจะ,จะรู้จักเพิ่มความเพียรเพิ่มวิธีการตลอมจิตของตัวเองอยู่ในปัจจุบัน ตอนไหนที่จีของเราวิ่งไปอดีตอนาคตปั๊บเรารู้สึกว่าไข่มันออกจากแม่ไก่แล้วนะไอ้ไข่พวกนี้มันเย็ดไม่ไม่อะไรไม่ถูกความร้อนน่ะมันจะกลายเป็นไข่เน่าไข่ห้วนว่นเท่าเรียกไข่อย่างคนนะไข่ห้วนเนาะเอามาต้มกระบอกเข้าถาเลยนะอย่าเป็นไข่แท้กระบอกใจอย่าเป็นไก่กระบอกยิงไข่ห้วนไข่เสียให้เป็นละอ่อนชอบกินไข่ข้างห้างบนะ ให้หางโบราณเขาเป็นปอย่างก็อืมมันจะกลายเป็นพ่อห้างแม่ไหยเออได้ลูกไกด้วยเมียกันอยู่ด้วยกันโบเหมอือนนเนาะอันนี้คือความเชื่อตามมาทำก็เรียกว่าเหมือนกับเราเอาอาสวะไปใช้เนี่ยมันไม่ดีแค่ไงนั่แหละเราก็เหมือนกับจะ,ใช,ะใช้อะไรตามอาสวะที่เหลือ ถึงทําดีมาเยอะแต่มีอสะวะเหลือนิดหนึ่งก็ยังทําตามอสะวะอยู่เหมือนกินไก่ข้างหางไม่ได้กินไข่จริงน,นะไข่จริงหมดฟักเป็นไก่หมดแล้วอือันนี้ก็นี่อยู่เพราะฉะนั้นพอเรารู้ความจริงเนี้ยเราก็เลยมีการสํารวมระวงังมีการน้มัดระวังเรื่องเรื่องบหย่ๆมากขึ้นอ่ะอันไหนที่มันจะผิดศีลอันะไหนมันจะผิดธรรมอันไหนมันจะผิดประเพณีอะไรก็เริ่มละเริ่มปล่อยเริ่มวางไปก็พยายามที่จะปรับให้ เหมาะสมมากขึ้นนะอันนี้คือที่พระอริยเจ้าท่านระวังสังวรท่านไม่ใช่กลัวบาปกลัวตรงนรลูกนะท่านกลัวว่าไอความปกติความสะอาดภายในเนี่ยมันจะเศร้าหมองไปเหมือนเราใส่เสื้อใส่ผ้าที่สะอาดแล้วนะจะใครจะไปชวนไปทํางานที่มันต้องลงลุยลงโครนลงป่าลงเขาอะไรเนี่ยเราเดี๋ยวฉันเปลี่ยนผ้าก่อนใะไมไม่ใช่เอาชุดใหม่ๆไปลุยรู้สึกเสียดายอันนี้ก็คือ ลักษณะเนี่ยเพราะความสุดใหม่ทําให้สบายตัวใช่ไหมถ้าหากว่าความที่มันไม่สะอาดเนี่ยรู้สึกไม่สบายตัวอนนนในขณนที่มันไม่ไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์เนี่ยเรารู้สึกทำ้าไม่สบายใจแต่ในที่มันเป็นบริสุทธิ์สะอาด,ดเนี่ยรู้สึกเออถ้าเข้าระลึกอยู่เสมอเนี่ยมันสบายใจใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนแบบเดียวกันลูกทำำํานาำทาใม้ต่างกันเท่าไหร่นะ เมื่อในเรื่องนนี้แล้วก็จะทําให้เกิดความเข้าใจเพราะเกิดความเข้าใจแล้วการที่จะทานั้นมันไม่ยากแล้วเรื่องจากความรู้สึกอะจับที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้หมดนั้นนะใช่ไหมแต่ทําไมเราไม่่อยจับเพราะยังเรายังไม่เข้าใจถึงอัน,นิสงส์มันชัดเจนอะล้วก็ทําบางไปทําบางที่ทําบางทีก็ไม่ใส่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องแบ่งใจไปทางอื่นอยู่ อันนี้ใส่เทปไปลอยหนึ่งไงเทเอาสักแปดสิบขอคิดเรื่องนี้สักยี่อซนกันนะเดนะก็ไม่ว่ากันนะแต่ว่ารู้จักว่าคิดแล้วกบไม่ให้มันคิดเลยเปื่อยเฉยแฉไปเรื่องนี้จําเป็นคิดเอาคิดไปสักกี่นาทีจบจบแล้วกลับมาอยู่ซุกตัวเมื่ะการที่เราประยุกต์ใช้ความรู้สึกตัวหลายๆรูปแบบเนี่ยมันเป็นประโยชน์แบบหลงพ่เทียนนี่นะการเคลื่อนไหวหลายรูปแบบ แต่ที่จะนั่งทับก้นตัวเองทั้งวันทั้งคืนนี่ก็อันนี้คือโชคดีของเรานะน,นั่นในช่วงเช้าคุยกันเท่านี้ก็พอเนาะเดี๋ยวจะไปทำธุระต่อ